สวัสดีครับทุกคนนี่ผมพาเพื่อนมา รีวิวห้องน้ำประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่สะอาดมาก สะอาดสะอาด เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันทั่วทั้งประเทศเลย จะมีรูปร่างแบบเนี้ย โถปัสสาวะ อ่างล้างหน้า ล้างมือล้างหน้านะครับ เนี่ย เป็นแบบเนี้ยเหมือนกันหมดเลย สะอาดสะอาด ไปเดี๋ยวเข้าไปดูชักโครก ชักโครก เนี่ยครับ เป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย กุนปบก็กุนกดปุ่มก็ต้องอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยครับ ล้างก้น อันนี้ล้างก้นข้างหลัง ล้างก้นข้างหน้าสำหรับผู้หญิงด้วย เนี่ยอันนี้ฝัดน้อยฝัดใหญ่ก็คือปัสสาวะอุจจาระ นะครับสะอาดสะอาด ทำให้เหมือนกับเป็นผู้สูงอายุด้วย มีที่จับมีอะไรทุกที่เหมือนกันหมดอย่างเงี้ย สะอาดมาก ดูดิ สะอาดที่ เหมือนกันหมดทุกห้องอ่ะ มาห้องนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยสไตล์เดียวกันหมดเลย เพื่อนดู สไตล์เดียวกันหมดเลย เหมือนกันหมดทุกห้องเลย เนี่ย โอเคนะครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับ เราเจอกันใหม่ <laughs> ญี่ปุ่นนะครับ สนามบินนาริตะ